อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมตอง PJ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม RV Mode Carano Chess นะครับผมบาทอัพดาวนะ ฟินิกดาซี่ได้อยู่นะครับ โอเค carry ไม่มาเนาะ โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น combo 6 Carry 3 Federal แล้วก็3 Demon hunter นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ รอดไปติด top 4ได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมก็ต้องลองดูนะครับผมน่าจะเป็น combo ที่เล่นยากพอสมควรนะครับ มา ตอนนี้ก็มีลูกแล้วก็ฟินิกซ์แล้วนะครับ carry เรา ดาบสายฟ้า ไม่มีฮะโอเคครับลงอย่างนี้ไปเลยดาซี่แล้วก็ลูกแล้วก็ฟินิกซ์นะครับ โอ้โหเจอแม็กเจอฟอร์เรนสู้ได้ปะเนี่ย ตัวตายสวยโอ้ดาซี่ทำดี แจม ดาบสายฟ้าเอาเรื่องว่ะ ชนะ เอาว่ะ carry ชนะฟอร์เรนได้ครับผม2 carry เอาฟอร์เรนมาละ เดี๋ยว เล่นเป็นฟอเรนติโน่นะครับผม มา ก็จะได้เป็น fighter ด้วยนะ ลุกมาอีก ยังไม่ซื้อแล้วกันนะครับผมปล่อยผ่านไปเลยเดี๋ยวค่อยไปหาเอาข้างหน้า โอ้โหแพ้แน่เลยดูทรงละ ฮายาเตะ2ดาว ไหวไหมโอ้โหน่าจะไปแทงฮายาเตะ ถ้าแทงฮายาเตะมีโอกาสชนะนะครับ โอ้โหตีโคตรแรงเลยขี้แตกทุกอัน เฮ้ย นิดเดียว ฟินิกเกือบจะตีฮายาเตะตายแล้ว อ่ะแวนมาอีกแล้วผมจะซื้อยังไงวะเนี่ย โอเคผมยังไม่ซื้อแล้วกันนะครับ เหรียญมี30พอดีพอดีเลย ก็ต้องอย่างนี้ไปก่อนเนาะเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ โห4ตัวไหวปะ ไหวไหม แทงไปสวย เข้าไปแทงอีกรอบได้ปะเฮ้ยได้แทงอีกรอบว่ะ เอาดิ2ดาวกับ1ดาวใครจะเจ๋งกว่ากันมาดิ โอ้โหนิดเดียว คีดอกสุดท้ายเขาแตกอะ บีดเขาอึดว่ะ สู้ยากนะครับมา คิวเลนนะ ก็ลง Federal ไปก่อนนะครับคิวเลน ตัวหลักๆที่ผมจะเล่นเป็นตัวที่ใส่ item นะครับก็จะมีเป็น เทวนาส อาจจะเป็นพวกของ มันตีเร็วใช่ปะยอนก็มี damage นะครับ โหเห็นว่าเล่น carry ก็จะเอาแต่พวกนี้ให้เลยเหรอ <laughs> item โอ้ยังชอบเลย ตัว damage เราก็น่าจะประมาณนี้ฮายาเตะ ต้นเกมอาจจะได้ใช้นะเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าฮายาเตะผมจะ2ดาวหรือเปล่า แต่ฮายาเตะต้องเอาไปก่อนนะ ยัดแม่ง2อันไปเลย จะตีเร็วแค่ไหน โอ้โหฟลอเรนติโน เจอแต่ฟลอเรนนะผมช่วงนี้ฟลอเรนเราได้แทงไหม อ่ะอย่างน้อยก็ได้แทงอยู่ เรียบร้อยครับเจ็บอยู่นะ เหลือ4ตัว8โอเคไม่เป็นไรไม่เท่าไหร่นะครับ8ลบ8เดี๋ยวผม เอาไปตัดเลือดแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องใช้ตัดเลือดอยู่แล้วอะถ้าเราไม่มีตัดเลือดเดี๋ยวสู้บ้านอื่นยากนะครับ เดี๋ยวเจอพวกอะไรนะ support อย่างเงี้ย element โอ้โหไม่มีตัดเลือดงานงอกเลย มาผมรีบเลยนะขึ้น6ละ ยอนนะ ได้อยู่ไม่เป็นไร แต่เราต้องชนะนะครับ โอ้น่าจะใส่ตัดเลือดให้ยอนนะ ดูดิยอนก็ซอยเอาเรื่องอยู่นะโอ้โหถ้ามีตัดเลือดให้ยอนนะชนะนะเนี่ย ดูดิ ยอนก็ตีแบบเร็วจัดเลยโอ้โหแต่ฟินิก แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่า ไม่เจ็บเท่าไหร่เหลือแค่2ตัว จะรอดไหมเนาะ6 carry อ่ะย้อนมาอีกตัวนะครับ ผมจะลงเป็นเซนก่อนไหม โอ้วอลไฮ ยากอยู่นะครับตอนนี้ เพราะว่ามีแต่ตัว1ดาวหมดเลย โอ้โหยอน ผมมันไม่กล้าอัพยอนนะประเด็นคือเพราะว่ายอนมันไม่มีเซนไงถ้าเล่น6 carry โอ้โหไม่ไหวครับเรียบร้อย ให้ยอนละไม่ไหวไฮยาเตะไม่ได้ ไฮยาเตะใส่ตัดเลือดแล้วไม่คุ้มนะให้ยอนละ เมื่อกี้ก็มัวแต่พูดลืมเปลี่ยน ให้ตัวของไฮยาเตะนะครับเอ้ยให้ยอน อ่ะฟินิกซ์2เดี๋ยวเอาฟินิกซ์ลงแทนไฮยาเตะไปเลย ดาบสายฟ้าเหมือนเดิมนะฟินิกซ์ รู้สึกว่าฟินิกซ์เล่นดาบสายฟ้าแล้วเก่งอยู่นะ คิวเลนเอามา อยากยอน2นะตอนนี้ มา ดูนะ ดูดิครับยอนมันก็เก่งนะทำเป็นเล่นไป โอ้ถ้า2ดาวโหดกว่านี้นะเนี่ย ฟินิกซ์ ตัดได้สักตัวก็ดีนะครับฟินิกซ์ ได้ไหมอย่างน้อยก็ได้1ตัวนะครับสำหรับตัวของฟินิกซ์ ถือว่าตัดได้ดีโอเคเซฟิล่ามาครับ ฟินิกซ์เดี๋ยวยังไม่ทำ3ดาวนะทำยาก บีดน่าจะเล่นเยอะ คิวเลนดีกว่าไหม ลองดู ฟอร์เรนอีกตัวนะครับ พูดไปพูดมาเสียงเริ่มเปลี่ยนอีกแล้ว <coughs> ขออภัยด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองครับ ตอนนี้ผมโดนกักตัว คำสั่งมันมาตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะ หัวหน้าผมเพิ่งสั่งมาเมื่อวานนะครับ ให้ กักตัวจนถึงวันที่1ก็นานพอสมควรนะครับ <laughs> วันที่1เลย โอเคครับ ตอนนี้ยอน2แล้วก็ ฮอไฮ2นะครับ แวน2ละ โอ้ย อาการก็เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าไม่เป็น เอ้ย เทลมาแล้ว เทลมา เดี๋ยว ใส่บัตรอัพดาวเลยนะครับ ไม่ต้องรอ ผมบอกเลย เทลมาไม่ต้องรอครับ ประมาณนี้ เทลมาแล้วก็ใส่ประมาณนี้นะครับผม โอ้โห เทลผมโดนเพต้า อ่ะ ดียังมีย้อนครับ ได้อยู่นะ คืออาการผมตอนนี้ ยังปกติเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอาการ เหมือนจะเป็นโควิดนะ แต่ก็ต้องเป็นกลุ่มเสี่ยง กลุ่มแรกเลยครับ เสี่ยงคนติด เฮ้ย แรงเบเกอร์ เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนี้แล้วกันเนาะ เล่นเกมไปก่อนครับ ดูเกมกันไปก่อน เรื่องนี้ค่อยว่ากันทีหลังนะครับผม มา ก็เดี๋ยวผมจะหาจังหวะพูดไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ตอนนี้ก็ จัดตัวไปก่อน อ่ะ อัพ8เลยได้ไหม ไม่ได้แฮะ ช่วงนี้ผมก็อาจจะลงคลิปทุกวันเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มี อะไรอะ มันยังไม่มี อาการอะไรที่จะต้องไม่ลงคลิป <laughs> ก็ยังลงคลิปได้เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย ไหวปะเนี่ย เอาดิ ไหวครับ ตัวยอน เอ้ย เทลโหดอยู่ เพราะว่าผมใช้บัตรอัพดาวให้เทลนะครับ โอ้โห อีลูเมียมาอย่างเร็วเลยเธอเนี่ย ถ้าเล่นอะไรนะถ้าเราตั้งใจจะเล่น Demigod ก็ไม่ออกนะผมก็งงเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมไม่ออก แต่พอไม่ตั้งใจ จะเล่นอ่ะ คือออกมาเร็วเกิน โอเคเดี๋ยวผมโยกอีกฝั่งนะครับ มา ตอนนี้ก็หยุดวันพุธเหมือนเดิมนะครับผมวันพุธผมก็ไม่ได้ลงคลิปนะ ถึงแม้ผมจะโดนกักตัวมีวันหยุดทำคลิปนะครับก็ขอเป็นวันพักผ่อนแล้วกัน นอกนั้นก็เดี๋ยวทำ ลงให้ปกตินะครับ ก็คลิปนี้น่าจะลงเป็นเวลาทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะครับวันอังคารเนาะโอเคเทลมาอีกตัวหนึ่ง รอด้วย 8ไหมไม่8นะ เดี๋ยวรอก่อน6 carry ตอนนี้ผมก็พึ่งเอลไปก่อนนะครับ ไม่ไหวยอนก็ซอยถี่เหมือนกันนะ damage ก็ถือว่าเยอะนะครับยอน 13,000 นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่ ดูทรงแล้วน่าจะไม่รอดนะครับ6 carry เนี่ย อุตส่าห์เอาเอลมาช่วยตอนต้นเกมนะ ดูดิ คือถ้าซื้ออิลูเมียนะผมบอกเลยว่า2ดาวแล้วตอนเนี้ยอิลูเมีย และถ้าเล่น Demigod อะคือโหดจัดเลย <laughs> ดูดิ โอเคฟอเรน2นะครับลุกมา ตอนนี้ผมขาด เอ้ยเทลมาอีก ซื้อเทลไว้ ขาดอะไร6 carry ครบแล้ว Federal ครบแล้ว อ๋อขาดลิกเตอร์ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวต้องหาลิกเตอร์นะเดี๋ยวขอรีสักสองรอบ3รอบก่อนว่าจะเจอเปล่า ไม่เจอก็รีบขึ้น9ไปเลยนะครับโอ้โหบัตรอัพดาวอีก ผมอัพเทลดีกว่าผมว่าเผื่อได้เทล3ดาวนะครับ โอ้ คาเฟนี่มา เดี๋ยวเอาลงอีกตัวนะ เดี๋ยวเอาไอเทมให้เทลอีกตัวนะครับ เอาผิดผิดผิดเดี๋ยว <laughs> โอเค มา stun คนละฝั่งนะครับ รอบนี้ เหลือ53ก็น่าจะพอไหวอยู่ โห ตันซ้าย สวย แทง เอาดิ เอ้ย เจ็บอยู่นะ เหลือเทล2ดาวทั้ง2ตัว16ไปบ้านนี้ โอ้โห6บีดก็มีแล้วนะ สมุดเขียวดูครับ เผื่อมี โอ้โห ทอยแล้วกันนะ เดี๋ยวให้ฟาเรนติโน่ก่อนนะครับ ทอยแรงเบเกอร์เนี่ยเดี๋ยวอาจจะให้เป็นตัวของ ลิกเตอร์นะ โอเค ลงได้อีกตัวละ เดี๋ยวเอาคาเฟนี่ลงนะครับ เป็น3 Federal โอเค ตอนนี้คือตีเร็วโคตรเลยนะ แล้วก็ผมจะ อ้าวโห ลุก เดี๋ยวผมจะขายใครดีวะเนี่ย ล็อกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพอล็อกเสร็จก็จะไม่ซื้อต่อนะครับ เดี๋ยวก็จะอัพขึ้น9แล้ว มาดิ เจ็บนะ บ้านนี้เจ็บบอกเลยว่าเจ็บ โอ้โห ยังได้สับอีก 23 ผมบอกเลยว่าเจ็บครับ เฮ้ย แต่แบบนี้น่าเล่นนะ เล่นแค่4 Carry แล้วก็3 Federal แล้วก็2เอลอย่างเงี้ย น่าเล่นนะครับ ไม่แย่เลย อีกตัวก็อาจจะใส่เซนมาแล้วก็ ใส่เซน น่าจะได้อยู่ ใส่ซีเนียลก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ น่าจะพอไหว อย่างน้อยก็มีลิกเตอร์ใช่ไหม ลิกเตอร์ม้า เออร์รอลพอได้ครับ น่าจะพอได้อยู่ แต่อาจจะไม่ได้เอล น่าจะตัวไม่พอนะ ที่คิดไว้ โอ้โห ม้ามีทอย ยอมครับรอบนี้ น่าจะไม่ไหว เอ้ย ไม่แน่ แต่เอ้า ม้าตายก็จบแล้ว ทำเป็นเล่นไป โหดเฉย <laughs> 15นะบ้านนี้ เอาเรื่องว่ะ แค่นี้คือเก่งเฉยเลย 4 Carry 3 Federal 2 Fighter แล้วก็2 Gunner 2 เอลนะครับ ประมาณนี้เลย ยอนจะ3ไหม ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะครับ ไม่ทำหรอก ก็กักเทนปกติครับผม กลัวเจอเทนอีก แต่เห็นเทนบ้านนั้นก็2ดาวแล้วนะ เขาน่าจะใช้บัตรอัพดาวนะครับ เราก็ได้บัตรอัพดาวตั้ง2อัน โอ้โห ยอน3เกินไปวัยรุ่น แล้วไม่ คือยัดไอเทมไม่ถูกนะบ้านนี้ ใส่แต่อีกนิดอะ ตัดเลือดไม่ให้ยอน เอาดิ เอาสิ 23 อีกบ้านนี้ จากอยู่อันดับสุดท้ายนะ ตอนนี้เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะลองถอด เทลอีกตัวหนึ่งแล้วก็อาจจะลงคอมโบให้มันครบนะครับ ว่ามันจะไหวไหม ก็จะได้รู้กันนะครับ ว่าที่ พี่เขาขอคอมโบนี้มาว่ามันจะรอดหรือเปล่า6 Carry 3 Federal แล้วก็3 Demon hunter นะครับ แต่ถ้าเล่นแบบนี้ก็โอเคนะ เล่นแค่นี้โอเคเลยครับ ไม่แย่เลยเนี่ย เทล2ดาว2ตัว สตันซ้ายขวา จบข่าวครับ บอกเลย น่าจะเป็นสมุดเขียวนะ โอเค ได้สมุดเขียวนะครับ แตกสักบ้านเถอะ จะได้เอา6 Carry ลง จะได้ไม่เสี่ยงแตก8หน่อย กลัวแตก8นะครับ ลบเยอะแล้ว จากผมแตก จะไป1,000แล้วนะ ก็ล่วงลงมาอีกเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็พอทำคลิปแปลกๆ แล้วก็ต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะ ว่ามันจะเล่นยากหรือเล่นง่ายนะ พอผมลองแล้วผมก็ จะบอกเลยครับว่ามันจะไหวไม่ไหวเนาะ ถ้าอันไหนบอกไหวก็ไหวนะครับ แต่นี่คือเล่นรอบเดียวเนี่ย รอบนี้รอบเดียวเลย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ก็ต้องรอดูนะครับ แต่ถ้าคลิปไหนผมเล่นหลายรอบผมก็บอกว่ามันไม่โอเคนะ มันต้องพึ่งดวงด้วยบางทีอะ สมมติว่าเราเล่นคอมนั้นได้บางทีมันก็ต้องพึ่งดวงนะครับ บ้านนี้โดนครับ ม้า2ก็ทางเถอะครับ โดนสตัน น่าจะไม่ได้เกิดอะม้าตัวนี้ ไม่ได้ขยับบอกเลย เทลมีดาบสายฟ้าทั้งไฟเลรอล <laughs> เอาดิ เทล2ตัวอยู่ด้วยกันนะ มาสิครับ ถ้ามีสมุดเขียวทั้ง2ตัวนะ บอกเลย งานงอกอะ สมุดเขียว เดี๋ยวสุ่มเอาสมุดเขียวอีกสักอันไหม เขียวก็ได้ มา กลัวไม่มีสมุดเขียวนะครับ เดี๋ยวมัน จะบอกยังไงดีอะถ้าไม่มีสมุดเขียวคือไม่รู้จะเอาทอยให้ใคร หรือให้เทลก็ได้หรอ มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ ก็เลยเลือก ที่จะเป็นเขียวแล้วกันนะครับ แต่ถ้าสมุดเขียวมาอีกก็จะให้เป็นคาเฟนี่นะ โอเค ลุกมาแล้วเอ้ย ลิกเตอร์ ไม่ใช่ลุก ผมอาจจะเปลี่ยนลิกเตอร์ลงไปก่อนนะครับ ให้มันเป็น3 Federal ก่อน 3 Demon hunter ก่อน 3 Demon hunter 3 Federal แล้วก็4 Carry โอ้โห ไม่ไหวครับรอบนี้ เจอเทล2ดาว 2ตัว 2ดาว 2ตัวเขาบ้านบีดนะ บ้านบีด สู้ไม่ได้เฉย อ่ะ สรุปผมมาอยู่ที่1ได้ไง งงไหม <laughs> อะไรวะ มาอยู่ที่1แบบงงๆ มารีหาตัวครับ โยกโยกโยก ผมยัดให้คาเฟนี่ไหม สมุดเขียวแล้วก็ตัดเลือด น่าสนใจนะ เดี๋ยวหาลิกเตอร์2ดาวก่อน เพราะว่าคาเฟ่2ดาวแล้วไง ม้า2อีกแล้ว โดนนะม้า2อะ ไม่ได้ขยับ เรียบร้อย บ้านม้า2แตกแล้ว1ครับ บอกเลยว่า เอาเรื่องอยู่ มา ลิกต้องลงละ อย่างน้อยเราก็ถือว่าเราเน้นมาทางคอมโบนี้เนาะ แต่ก็ใช้เอลแบกเหมือนกันนะครับ มาลิกเตอร์ โอเคครับ คอมโบก็ เหลือแค่ลงอีก2 carry นะครับตอนนี้ คาเฟ่วะ โอ้โห ทิวเขา อย่างน้อยก็โดน stun เหมือนกันว่ะ ไหวไหม โอ้โห ไม่ไหว แล้วมีม้าด้วย ม้ามาอยู่ฝั่งนี้ ผมก็โดนสิ โอ้ อย่างน้อยก็เหลือเทลตัวเดียว ที่ตัดผมได้นะ ถือว่า ได้อยู่นะ แต่ต้องเป็นแบบนี้นะ คอมโบแบบนี้มันก็ยังโอเค ถ้าลง6 carry ปั๊บก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า มา ลองเสี่ยงคาเฟนี่ดูครับ ผมก็เดี๋ยวผมจะลงเป็น โอเค เดี๋ยวผมจะลงเป็น6 Carry นะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า หลังจากจบ turn นี้นะครับ เดี๋ยวต้องลงละ โอ้โห เห็นไหม บีดแทบทุกบ้านเลย <laughs> สู้ยากจัดเลย เจอบีดแบบนี้ ก็ถือว่าเป็น comp ที่แปลกพอสมควรนะครับ แต่ตัว Demon Hunter ช่วงนี้ก็ฮิตหน่อย มาแทบทุกคลิปเลย โอเค เออรอบ2ละ เทล อันนี้ก็คาเฟ่ไปครับ ฟินิกฮายาเตะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ combo ประมาณนี้เลยเนาะ ก็จะรอ ต้องลองดูนะว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ มา ขายไป ไม่ดีแล้ว ไม่มีแล้ว ขายครับ รีหาตัวครับผม โอ้โห ยอน3 อีกนิด3ดาว มีม้าอีกต่างหากนะ โอ้ ไหวไหม เรียบร้อยครับ เหลือเยอะจัด แตกปะเนี่ย เอ้ย ยังเว้ย อย่างน้อยก็ขอลุ้น top 4เฮ้อะ อุตส่าห์เหลือแค่6บ้านเอง ผมลง combo เต็มเลยนะเนี่ย โอ้โห แตกไหมบ้านนี้ ไม่แตกอีก ชิบหายแตกแค่บ้านเดียว จบข่าวแล้วผม รอดปะวะเนี่ย ถอยกันก็ได้วะ ย่อน นะ คาเฟ่จะ3 ถ้าผมซื้อคาเฟ่ตั้งนานน่าจะพอ3นะ โอ้ ไม่มีแล้ว อ่ะ อีกตัวเดียว โอ้ ลิกเตอร์2เฉย โอเค อย่างน้อยก็ยังได้ลิกเตอร์2ดาวนะครับ ผมน่าจะเอาไอ้กรงเล็บให้ยอนนะ แล้วก็เอาดาบสายฟ้าให้ทิวนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราลืม เรามัวแต่รีหาตัวก็ พลาดไปแล้ว ไหวปะ ชิบหาย ไม่ไหว แต่ครับ เอาแล้ว ตอนนี้มันเหลือ5บ้านใช่ไหม อย่า5เถอะ อย่างน้อยก็ขอ4 3ก็ได้มา ลุ้นครับผม ก็แนะนำนะ มันไม่ไหวนะครับ แนะนำให้เป็นก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะขึ้น 4 6 carry ผมว่าควรเล่น 4 carry มากกว่า แล้วก็ไปเน้นไปเอล แล้วก็ลงเทล 2 ตัวอย่างเงี้ย ได้ครับ อันนั้นน่าเล่นมากกว่า โอ้ โอเค ยังรอดนะครับผม ติด top 4 อยู่ โอเคครับผมก็คลิปของการเล่น carry น่าจะประมาณนี้นะครับ 6 carry ก็ถือว่ายังรอดตัวอยู่ ก็ใช้เอลแบกมา เหลือ 6 บ้านสุดท้ายนะครับ สุดท้ายเราที่ 1 ยากอยู่แล้วแหละ เรามาเล่น carry แบบนี้นะครับ โอเคครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าผมจะทำ combo อะไรก็ฝากติดตามผมไปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ